เราออกจาก ลานแสดงช้างเราจะมาดูจระเข้ต่อครับ มาดูจระเข้เลย นี่โอ้โห ชาละวัน ดูตัวนี้ดิ ชาละวันเอ้ย โอ้ บ่อพ่อแม่พันธุ์นะครับ อายุยี่สิบ ถึงห้าสิบปีครับนี่ มีตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย อู้ไปไปดูฝั่งนี้ จระเข้จระเข้ มาชมการปั้มจระเข้ครับ
สวัสดีครับผม
โอ้ ปั้มจระเข้แล้วครับ
เอาละครับเดี๋ยวให้เวลาทำการไหว้ครูกันสักครู่หนึ่งครับผมระลึกถึงครูบาอาจารย์กันเสียก่อนครับ เสร็จจากเรียบร้อยไม่รอช้าสาบน้ำก็ถึงกันเพียงเล็กน้อยตามธรรมชาตินะครับจระเข้ของเราเป็นสัตว์เลื้อยคลานครับผมแต่ชอบความชื้นแฉะครับ โอ้โหรู้สึกว่าครับจระเข้ของเราหนาวครับผมขึ้นมาอาบแดดทุกตัวกันเลยครับ ให้เวลาเคลียร์กับจระเข้ครับความเป็นที่เป็นทางกันเสียก่อนครับผม
อู้
เอาละครับให้เราสองคนครับลงมาเล่นกับจระเข้กันแบบนี้ห้ามลอกเลียนแบบเป็นอันขาดนะครับผมเพราะเราต้องใช้เวลาฝึกฝนกับจระเข้มาเป็นเวลาอันยาวนานกันเลยครับ ฮัลโหล
สาวสวยครับ มาดูสาวๆนะครับ สาวๆนะครับ สาวๆนี่ไม่ใช่จระเข้นะ แม่เสือสาว
ทางการเสียก่อนครับผมเดี๋ยวได้พบได้ชมฉากแรกกันแน่นอนครับ ครับ ทุกคน ครับ
ดูจระเข้ครับ นี่ทั้งจระเข้ทั้งเสือสาวเต็มเลย
มานี่มานี่จะไปไหนผมให้เวลาจับแต่จระเข้กันสักเล็กน้อยครับผม นอนไปที่เป็นทางกันเสียก่อน ให้เวลาเก็บตัวนี้กันสักเล็กน้อยครับผม รู้สึกว่าจระเข้ของเราไม่อยากจะเล่นด้วยสักเท่าไหร่ครับ เอาละครับฉากแรกในรอบนี้ครับ ผมจะสไลด์จากสะพานไม้ครับลงมากัดปากจระเข้ตรงนี้ครับโอเคกับนำ สไลด์ two feet up crocodile เรามาดูครับผมจะทำได้หรือไม่จะทำได้กันหรือเปล่าครับ ฉากนี้ถ้าเกิดสไลด์เบรกไม่อยู่มีหวังเข้าปากจระเข้กันแน่นอนครับผม จระเข้พร้อมยังคุณหมอ พร้อมครับไม่รอช้านับหนึ่งสองสามไปครับ อยู่รอดปลอดภัยกันดีครับผมเอาละครับการแสดงของเราก็เริ่มจะเต้นหวาดเสียวกันขึ้นไปเรื่อยๆฉากต่อไป ให้เวลากันเราจะกี้สักหนึ่งตัวกันเสียก่อนครับผม เอาละครับฉากต่อไปครับตัวไหนไม่ดุไม่โหดไม่เอาขึ้นมาเล่นครับขอตัวที่ดุโหดๆกันเลยนะจ๊ะคุณหมอจ๋า มาคุณหมอเราก็ลากหางจระเข้ออกมากันแล้วเอาจระเข้ตัวนี้กันเลยครับ โอ้ระวังครับคุณหมอระวัง ลากวันแล้วก็ลากไม่ลากกันไม่หน่อยรู้สึกว่าตัวนี้จะเล่นดีๆไม่ชอบครับผมชอบเล่นแบบใช้กำลัง นี่ทำอะไรนี่ลาก เอาละครับช้างครับรับพี่หมอซีโกครับผมคุณหมอของเราบอกว่าจะนำนิ้วครับทั้งห้านิ้วยัดเข้าปากจระเข้ตัวนี้โอเคโปรแกรม number two Mister Sigo hand put inside crocodile mouth ทำได้กันหรือไม่จะทำได้กันหรือเปล่ามีกล้องเตรียมถ่ายกันได้เลยครับ เด็กมายิ้มหวานๆหน่อยสิจ้า เอามาสะกิดเด็กสะกิดหน่อยไม่หรอกครับดูครับ Hey hey Okay one more time. Hello one more time again. Okay Okay one more time อีกครั้งอีกรอบครับผมเอาละครับครั้งแรกครับคุณหมอเราอยู่รอดปลอดภัยกันดีครับนิ้วยังอยู่ครบเดี๋ยวเรามาดูกันครั้งที่สองครับผมจะทำได้กันหรือเปล่ามีกล้องเตรียมถ่ายกันได้เลยครับโอเค one more time hand shake inside crocodile mouth ทำได้กันหรือเปล่ามีกล้องเตรียมถ่ายกันได้เลยครับโอเคเดี๋ยวกันอีกครั้งอีกรอบนะครับผมโอเค Hey hey go Hey hey No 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 โอเคโอเคเอาละครับคุณหมอของเราอยู่รอดปลอดภัยกันแล้วอ่าเดี๋ยวเรามาดูผมกันบ้างครับผมจะทำได้กันหรือเปล่าไปเลยไปเลยฮัลโหลเฮ้ยเฮ้ยเอาละครับรู้สึกว่าจระเข้ไม่ยอมกันสักเท่าไหร่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวให้เวลาเอาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งกันเสียก่อนครับผมโอเค Go. แวบโอ้ใจเย็นๆหมอใจเย็นๆโอ้โหตกใจหมดโอเค one more time. One, two, three. แวบ โอเคโอเค clap your hand please. Thank you. เอาละครับเดี๋ยวเรามาชมฉากต่อไปกันดีกว่าครับผมให้เวลาคัดเลือกจระเข้อีกสักหนึ่งตัวกันเสียก่อนครับให้เวลาจระเข้ในก็ถือเป็นกันเสียก่อนครับผมเอ้ยขึ้นถึงมาเลยแล้วครับโอเคโอเค hand get inside crocodile mouth. Okay, one, two, three, left. Hey, hey. Okay, okay, one more. ครับมาดูกันอีกครั้งอีกรอบนึงครับผมอาจจะยังไม่ได้ถ่ายเลยครับแวบโอ้พอแล้วครับผมครับอ้าวโอเค one more time ครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งอีกรอบนึงครับผม Eight, nine. Okay, one more time. Okay. One, two, three, left. โอ้พอแล้วครับผมขอเสียงตบมือหน่อยครับผมขอบคุณมากครับเอาละครับเราไปชมฉากต่อไปกันเลยครับผมฉากต่อครับเราให้หมอสี่โอครับคุณหมอกำลังจะนำศีรษะครับผมยัดเข้าไปในปากของจระเข้กันเลยครับบายบายพอแล้วก็หมอพอแล้วพอแล้วโอเค one more time ครับเรามาดูกันอีกครั้งอีกรอบหนึ่งโอเค one more time เรามาดูครั้งที่สองจะรอบเพื่อนกันหรือเปล่ามีกล้องเตรียมถ่ายกันได้เลยครับโอเค แวบ ฮัลโหล bye bye พอแล้วครับพอแล้วครับ เอาขอเสียงปรบมือแสดงต้อนรับกันหน่อยครับผมขอบคุณครับ เอาละครับการแสดงของเรายังไม่จบกันเพียงเท่านี้ครับผมแขกท่านนะครับเห็นคุณหมอของเราแสดงเป็นที่ถูกอกถูกใจครับอยากจะมอบรางวัลกับนักแสดง เดี๋ยวส่งแสดงกันได้เลยครับผมขอบคุณครับ Thank you must go อ่า <laughs> อ่าเรียนเชิญเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นแบงค์หรือว่าเป็นคุณหมอเราไปรับกับมือของท่านเองได้เลยครับเดี๋ยวคุณหมอของเราจะนำประกาศไปที่ปากจระเข้ให้ครับผมการแสดงของเรายังไม่จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ให้เวลากันสักครู่หนึ่งครับผม ก่อนที่จะมาพบมาชมฉากต่อไปนะครับ คุณหมอของเราไม่รอช้าค่อยๆตัดสินใจทิ้งตัวลงมานอนแบบนี้ครับผม อ่านะครับมีกล้องถ่ายกันได้เลยครับ โอเค take photo นะครับถ่ายรูปกันได้เลยครับผมฉากนี้สวยงามมากเลยครับคุณหมอของเราก็จะนอนบนหลังของจระเข้ครับผม ถ่ายไปสักนิดนึงก็ดีนะครับผมเด็กเริ่มจะทิ่มหน้าท้องแล้วครับ โอ้ไม่ไหวนะครับผมเดี๋ยวทิ่มหน้าท้องเอาละครับการแสดงของเราก็จบกันเพียงเท่านี้ผมหวังว่าโอกาสหน้าโอกาสต่อไปคงจะได้พบกันอีกครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับผม
ตายจระเข้จบแล้ว นี่ครับ นี่เอาพวงหนึ่งพอ เรามาเจอมะม่วงอยู่ในป่าหิมพานต์
อร่อยนะอ่อน
ใช่ครับมะม่วงนี่
มัน
ดูจระเข้แล้วมาดูมะม่วง
กว่าก็
เดี๋ยวจะพาไปดูลิงอีกนะครับ มาดูลิง
อ่อน
โอ้ลิงเยอะเลย
อ่อนลูกอ่อนทุกลูกเลย ถ้าแก่มันจะ จะมี
นี่ครับนี่คือจระเข้น้ำจืดครับ อายุ สามถึงสี่ ปีนี่ครับบ่อนี้เป็นจระเข้น้ำจืด โอ้ นอนเต็มเลยตัวเล็กๆตัวเข้น้ำจืดตัวเล็ก นะครับตอนนี้เราก็โชว์ดูโชว์จระเข้ไปแล้วเราจะพามาดูลิง ดูลิงดูไก่นะครับนี่ ดูลิงเกียงไก่ไปดูไก่ดูลิงอ๋อลิงสแม นี่จ้า จ้าโอ ฮัลโหล นี่ลิงลิง เหมือนไหม เหมือนกัน เดินไปแล้วเดินตูดแดงไปแล้ว นี่วันนี้มีไก่อ๋อไม่ใช่นกยุง อินเดียขาว โอ้นกยุงอินเดียขาวครับ ไหนเนาะนู่นนู่น นู่นนกยุงอินเดียขาว โอ้ นั่นญี่ปุ่นก็ขาวนั่นมันญี่ปุ่นก็ขาวนะเกาหลีก็ขาวนะทั้งนู่นไก่ไก่ กุ๊กกุ๊กกุ๊กโอ้โห ไก่ฟ้าสีทอง ดูไก่ฟ้าสีทองนะจ๊ะ ไก่ฟ้าสีทองนะ
ลิงตัวนั้นเมาหรือเปล่า ทำไมนั่งตาแดงงั้นอ่ะ
อ้าว นั่งตาแดงอะลิง
หมดสภาพเนี่ย
ไหนดิ อ๋อ โอเค ไปดูต่อ นี่อันนี้เขาเรียกชะนีนะจ๊ะ นี่ไงจ๊ะชะนี ดูหน้ามันสิ <laughs> มันจะเรียกหาผัวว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 ัว นี่ก็ชะนีเหมือนกันนี่เดินไป <laughs> ชะนีเหมือนกัน โอ้ วันนี้ถ้ำผีสิงปิดครับ เลยไม่ได้เข้าไปดู เราข้ามสะพานไปฝั่งนี้ครับ เป็นบรรยากาศมีน้ำตกมีเรือ ไป เชิญชมบรรยากาศข้างในต่อ นี่เป็น อี พี สองครับ อี พี สอง อี พี แรก พาไปชมช้างเรียบร้อยแล้ว นี่ อี พี สอง โอ้โอ้ชมต้องพามาดูสิงโตครับ สิงโต อ้าวเดินไปไหนแล้ว นี่สิงโต น้องทองหยอด สิงโตน้องทองหยอดเดินไปแล้ว โอ้ โน่ สิงโตสองตัวอันนี้น้องทองหยอด ว้าว เจ้าป่า ไปดูอีกตัวหนึ่งครับ ไปดูอีกตัวหนึ่งนี่ครับ จบแล้วเราออกแล้วกลับแล้วนะครับ สนุกไหมวันนี้ สนุก <laughs> พาย้อนมาเด็กนะฮะ มาดูช้างมาดูจระเข้ กลับแล้วครับ ขอบคุณ ที่ติดตามสอง อี พี ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าจะพาไปไหนนั่น แล้วเจอกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย